สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคสมหวังสเตเดียมนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 26 กรกฎาคมนะคะสวัสดีทั้งสองคนค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะชื่อได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่อเจมส์ครับ
เจโตครับ
มาจากใครโขนให้กันคะน้อง
ขายกล้วยใจบอสใจบอลสตูลครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ขาวงามตะวันฉายไว้น้ำหวานครับ
โคขาวงามตะวันฉายหรือว่าน้ำว่านนะคะน้ำว่านอายุกี่ปีคะน้อง
6 ปี 7 ปีครับ
ประมาณ 6-7 ปีนะคะเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะคะน้องชนมากี่ครั้งละคะ
5ครับ
5 ครั้งล่าสุดนี่เขาชนะได้คะ
บางกำครับ
ชนะที่บางกัมมากี่นาทีตอนนั้น
20 นาทีครับ
ประมาณ 20 นาทีปิดจบปิดเกมนะคะวิชาทางชนน้องเข้าประเภทไหนคะน้อง
ชนไปลังมานาจับจับ
ชน ไปน้ามาลั่งนะคะตัวนี้นะเดินวัวกันวันกิโลค่ะนี่
4 5 โลครับ
4-5 โลเหลือมเบ้าเหลือมพ้นบางยัง
เริ่มมาว่านะครับ
น้องวัวทุกขูรอบนี้กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
กินหญ้าดีครับน้ำไม่ค่อยกินครับ
ทำออนทำหนุ่ยนะคะพกพาความมั่นใจเมื่อกี้เปอร์เซ็นต์น้องรอบนี้
90% ครับ
ตอนนี้ประมาณ 90-20% ทะเลวันชนกันนะคะให้ฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะน้อง
เต็มร้อยครับ ฝาก FC ทุกคนนะครับมาเชียร์มาให้กำลังใจ น้ำวันด้วยครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอนี้คือโคขาวงามตะวันฉายหรือว่าน้ำว่านน้ำว่านพบกับโคดุกดังนรงฤทธิ์ยอดนำชัยหรือว่าดอกเทพรัตน์นะคะคุณที่ทำการชมเป็นคุณเอพิเซคุณที่6ของรายการชิงเงินรางวัลกันที่620,000 บาทนะคะขอบคุณมาค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ผมครับ